สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ช่องชมพู่ซากุระน้อยนะคะ จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง คลอดลูกฝาแฝดจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เอ้ยอาบน้ำเสร็จสักทีแล้ว กว่าจะเสร็จ6 โมงเช้าแล้วแฟนจะต้องรีบออกไปทำงานนะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะต้องใส่ชุดก่อน นี่ ฉันต้องรีบไปกินอาหารก่อน ฉันอยากมีลูกจังเลยนะ ฉันอยากมีลูกในความฝันของฉัน รีบไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวไป ไม่สบาย เดี๋ยวก็ไปทำงานเป็นตำรวจสายเนี่ย โอ๊ย เห็นว่าแฟนจะชอบดูคนโอ๊ยไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้ แฟนเขาจะชอบดูคนคลอดลูกจังเลยนั่นเนี่ย ฉันละสงสัยจริงๆ โอ๊ย ต้องรีบไปทำงานก่อนนะ คุณมาเรามากินอาหารวันนี้กินซุปไข่ วันนี้เขาค่อยกินน้ำนะ อ้าวคุณจะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคุณ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ ค่ะ ต้องรีบออกไปทำงาน โอ๊ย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 ต้องรีบออกไปทำงานแล้ว เราต้องรีบไปแล้วดีกว่า อย่า นี่ไม่ใช่ที่จอดรถ แต่ตู้ยังเปิดอยู่จ้า เข้าไปเข้าไปอีกเข้าไปอีกถอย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  แล้วจอดนี้แหละจอดนี้แหละ เฮ้ย ต้องรีบนั่งเฮ้ย เดี๋ยวฉันอยากกินข้าวจังเลยนะเนี่ย โอ๊ยต้องทำความสะอาดบ้านตัวเองก่อนดีกว่า9 โมงแล้วจะ10 โมงแล้ว ฉันกินข้าวนานมากเลยนะเนี่ย วันนี้ข้าวซุปข้าวไข่เจียว อร่อยอร่อย ทำความสะอาดกวาดบ้านดีกว่าอู้ฝุ่นเต็มคาราเบลเลย ฝุ่นมันเยอะจังเลยในบ้านเราไม่ได้ทำความสะอาดมาตั้งแต่วันเสาร์ วันนี้ก็วันจันทร์แล้ว เฮ้ยต้องรีบไปทำความสะอาดตรงห้องครัวแล้วดีกว่าฝุ่นเต็มเลยเฮ้ย นี่ตรงนี้ดีกว่าตรง แขนตรงนี้เจ็บทำความสะอาดดีกว่าโอ้ยเราลืมไปเลยอยากอาบน้ำอากาศก็ร้อนร้อน รู้แล้วต้องไปอาบน้ำ ถึงมันจะเย็นได้ เอ๊ะ ตรงนี้ไปดีกว่า ฉันอยากไปอาบน้ำแล้วอากาศก็ร้อนร้อนช่วงนี้อากาศอบอ้าวเปลี่ยนบรรยากาศเลย ฉันอาบน้ำดีกว่า อ้ายหนาวหนาวหนาว ปวดเยี่ยวปวดฉี่ปวดเยี่ยวปวดฉี่ฉันต้องรีบเข้าไปห้องน้ำก่อน เอ้ยทำไมฉันมีเลือดออก ฮะฉันคลอดลูกฝาแฝดที่ฉันอยากได้เหรอเนี่ย เอ๊ะ ฮะ รู้แล้วเมื่อกี้มีแฟนส่งมาบอกว่า ตอนนี้อยู่ที่บ้านคลอดลูกเป็นลูกฝาแฝดที่เขาเคยดูนี่หว่า เราต้องรีบไปดีกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงอุ๊ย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 ไอ้ฉันเจ็บ ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรเลยจ้าอยู่ในอภัย ไปแล้วเราก็ ขับรถกันไปเลยนะครับที่เนี่ยครับ อ๋อที่บ้านนี้เหรอจ้าฉันเป็นพยาบาลสูตรคิดค่ะฉันมาเดินรอบบ้านอยู่ในรายการคือพอดีว่ามันมีคิวค่ะช่วงนี้มีใครมีคิวจะเท้าได้ค่ะ คุณฮะ โอ้ยลูกนี่นะ